ไหม
ว่าไม่ต้อง เอ่อแต่งตัวละครกัน
<laughs> Small time drug dealer เอ้ยแม่งขายยานี่หว่า
<laughs>
เชียกูคนหล่ออ่ะ <laughs> เชียนี่ผมเองครับ
แต่อย่างเฮียกูสร้างตัวละครเสร็จแล้ว
<laughs> คนขี้เมาเลยวะ ใส่เสื้อเหี้ยอะไรดีวะ
ขำ
เออละกูพอละ กูมาแล้วเพื่อนมึงอยู่ไหนวะ วิเชียเกมกราฟิกสูงอ่ะวันหนึ่งลดกันลด
เข้าไปครับพิกซุ ฮัลโหลไป talk to you n at
ไอ้หน้าโคตรเมาอ่ะ ทำไมมึงต้องปรับโมเดลเป็นตัวอ้วนด้วยวะ ใส่กับกูอะ มาดิ มาดิ
เอ๊ะ
เอาตายเลย สวยครับ เชี่ยคุณลุง
อ่ะมึงมึงมึงเนี่ยที่กูอยากที่กูรอมึงเพราะอะไรวะ
นะฮะ
เพราะว่าเกมนี้มัน มันมีแต่ภาษาอังกฤษ
ดูเหมือนนายจะมีปัญหานะ
ถ้ามึงคุยยังเนี่ย
แต่โชคดีสำหรับนาย คุณลุงอ่ะมีงานให้ โอ้โห งานอะไรครับพี่ มันจะมีบ้าน เคยอยู่บ้านหลังหนึ่งนะไปอยู่ได้ มันอยู่ตรงไฮแลนด์ ไฮแลนด์ปอย ไม่ใช่จุดเมืองอะไร ไม่ค่อยสวยมาก แต่มีโอกาสในการหายหายะหายะเอ๊ะยะเอ๊ะ
Someone in your life for work
เอ่อ อะไร skate park
ไปไป skate park กันเพื่อน
อ้าวไม่น่าเกินตีนว่ะ
<laughs>
เออ skate park กูอยู่ไหนเนี่ย เปิดแผนที่กด
นี่ไอ้เหี้ย
M อ๋อ
มึงตาถั่วเหรอน้อง
อ่ะอันนี้เหรอ
ก็กลับบ้านได้ป่าวะ เฮ้ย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 
เออ เฮ้ย เกาะอุ้ย ดอนหน้า ขอเช่าห้องหน่อยครับ เดือนละเจ็ดสิบห้าสัปดาห์ละเจ็ดสิบห้าดอลไม่มีอ่ะ ไม่มีตังค์อ่ะ ต่อยแม่งเลยได้ไหมเนี่ย แม่งเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจไอ้เหี้ย ไปไป หลักฐานมา
น้อง
ทำอะไรหลักฐาน
เดี๋ยวก่อนดิทำไงอ่ะ
ทำอะไรหลักฐานทำอะไรหลักฐานมัน
อุ้ยอุ้ยคอมันเบี้ยว
เออ เออไปต่อยเขาทำไมวะอุ้ยอุ้ยตำรวจตาม้
น้องตำรวจมาแล ว กูนั่งต่อยตำรวจฟรีอากอน กูต่อยตำรวจตายอากอน กู เฮ้ยรถตำรวจมา ตำรวจปืน
เฮ้ยมาไปแข่งปิงปองกับกูมา
เฮ้ย
ปิงปองอะ
ยังไงอะ
มันขยับอยู่ปะ
กู ไอสัตว์เล่นกับบอท
ใช่เหรอ
เออ โอ้
แล้วอะไรวะ
อะไรวะ แล้วเรายังไม่ได้เช่าห้องเลยอะ
เนี่ยห้องเราหรือเปล่า
แต่มันยังยังไม่ได้เช่าห้องเลยแล้วตอนหน้า
เนี่ย save เกมมา save อ้าว เรายังไม่ได้เช่าเหรอ
ไอคนให้เช่ามันเนี่ย อ่ะก็ก็เปิดประตูบ้านหน่อย
เริ่มใหม่ไหมเฮีย
ไม่กูก็ไม่ใช่แล้วกูเกมพังแล้ว เออ
ไปต่อยเขาทำไมวะน้อง เอ่อ เกมจะปล่อยวันที่วันพรุ่งนี้นะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง
เจ็ดนาที
เจ็ด เจ็ดเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งวันเจ็ดชั่วโมง
นี่ไง ร้านเครื่องใช้
ซื้อโกเจน สวย
ซื้อทีวีเอาตังค์ไม่พอ
เออ เออเอาแค่นี้พอแล้วกันซื้อเรียงกับเตียงไหมหรือว่าไม่ก่อนไว้ก่อน
ซื้อเตียงเตียงดิกูไม่อยากนอนกับมึงด้วย
ไปก่อนแล้วกันนาย นี่วางนี่มา
อุ้ย อุ้ยไฮโดโบร
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ยฉีกตอง
ของจริงมันหน้าตาแบบนี้เปล่าวะ ใส่ดิ นั่นแหละ อุ้ย ดิน ที่รดน้ำต้นไม้ไปตักน้ำไป อ๋อซิงค์
โอ้ย เกมโคตรสมจริงไอ้เหี้ยไม่เคยเจอเกมไหนสมจริงเท่านี้
ไปคุยกับไอ้นี่อะไรกันตาลุงเนลสัน โอ้ตอนนี้นายก็เกือบจะพร้อมแล้วนะแต่นายขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคือเมล็ดพืชใช่ไหมล่ะ ต้องไปคุยกับแหล่งนะ ต้องไปหาคนที่ชื่ออัลเบิร์ตฮูเวอร์เป็นเป็นแหล่งที่ดีมาก อัลเบิร์ตฮูเวอร์เวอร์เปิดโทรศัพท์ก่อน message อัลเบิร์ตฮูเวอร์ I need a dead drop คุดซีด สี่สิบ
ไอ้เหี้ยสี่อันเลยอะ
อีกสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกมกระตุกไม่แฟร์ เฮ้ยทำไมหมัดมันหนักอย่างวะ อ่ะก้อนกูมีของมาให้อ่ะโคตรเหมือนมึงอ่ะ
อะไรครับเพื่อน
นี่ไงหันหลังสิ ขยะ อ๋อ นี่ไง อึ๊บ เปิดฝาปุ๊บ
เฮ้ยมีไฟด้วย
แล้วก็ drop seed into hole drop ไงอะ
กด เอ ดี เอ ดี มันจะ
อ๋อ A D ฮึบคลิกซอยชังปุ๊บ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 อุ้ย
กด F เปิดไฟฉายนะเพื่อน
อุ้ยไม่เปิดต่อยแล้วของร้านโอ้ยโทษโทษครับเฮีย ซื้อผมเอามาซื้อ แย่แล้วว่ะอากอน แย่แล้วว่ะอากอน คนคนที่เขาจะช่วยให้ธุรกิจเรารุ่งโรจน์เสียชีวิตแล้ว
ทำไมอะ เอ้ามึงไปต่อยกันแล้วมี
กูจะกดซื้อกูลืมไปมันไม่ใช่
มีเต็งอยู่บ้านอะ
เฮ้ยอากอน กูเจอศิลปะอากอนไหน ปึ๊บ Packaging Station โตแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะโตไหน เฮ้ยมาแล้วรัดแรก พึบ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 สินค้าแบบโคตรเพียว ปึ๊บ
กัญชาในไทยถูกกฎหมายปะวะ
ถูกปะก็มันมีเต็มไปหมดเลยในของกิน เกมไม่ให้เล่นง่ายๆวะแม่ง
นั่นกัญชงหรือเปล่า
ต้องต้องมานั่งใส่ถุงแมนนวลเลยเชย สมจริงเกินอ่ะ ต้องมานั่งหยิบใส่ถุงโอ้โห กัญชามันหน้าตาแบบนี้จริงเหรอวะ แม่งมาเป็นก้อนอะไรไม่รู้เขียว
มาดูกันนะครับว่าขยะสองถังเราจะได้กี่บาทเราจะได้กี่บาทเราได้ยี่สิบสี่บาทนะครับนาย
ๆมันก็เงินดีอยู่นะยี่สิบสี่ดอลน่ะหกร้อยบาทอ่ะเก็บขยะ หน่อยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยขายไปสามถุง
free sample ป่ะเนี่ย ทดลองเฉยทดลองฟรีป่ะเนี่ยมึงขายออกจริงป่ะ
เออ
ได้เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่อยากให้ free sample อ่ะ
ทำไมมึงให้ free sample อ่ะโอ้ย อุ้ยลูกค้าใหม่ปลดล็อก เฮ้ยนายเสียงรถตำรวจว่ะ
เราอยากไปอยู่อพาร์ตเมนต์หรูๆแล้วนายเราอยากซื้อรถ
เราได้มาสองร้อยดอล
เออ
เฮ้ยนายไปทำในชีวิตจริงเราจะได้ขนาดนี้ไหมวะ
<laughs> ถ้าขับซื้อมือครับ
เปิดธุรกิจสองวันมึงก็ได้มา
เอ้าไอ้เหี้ยมึงชนลูกค้าเรา
พัน
ชนลูกค้า นายนายใช้ตังค์กับทำอะไรอ่ะนายทำไมนายใช้ตังค์เปลืองจังอะ
สเก็ตบอร์ดอันใหม่ยังไงล่ะ
ข่วยไอ้เหี้ย มึงวางที่อะไรเกะกะบ้านชิบหาย
มันมีขายผ่านแอปด้วยอากอน
ขายเลย กัญชานะ
เออ
อ๋อมันต้องใช้ที่เก็บไอ้เหี้ยมึงไม่เอาที่เก็บมาน้อง
นี่ไงขายครับแล้วขายกัญชา for sale เด้อ for sale เดี๋ยวคนเขาจะติดต่อมาเนี่ยเปิดแล้วธุรกิจ อุ้ย ลูกค้าสั่งของ <laughs> อากอน
มึงยังไม่แพ็คเลยไอ้เหี้ย
สามเม็ดจัดดิ
เยอะ
ต้องมานั่งเด็ดทีละต้น แอะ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 
มันมันให้เด็ดใบหรือเด็ดเมล็ด
เด็ดเมล็ด
อุ้ยอุ้ยเงินโคตรดี <coughs> นายต้องปลูกไปเรื่อยๆนะแต่กู กูขายให้เพื่อน
ไม่เอากูอยากขายอะ <laughs> ปู่ไม่งเหมือนแบบนั่งทำงานในชีวิตจริงอะ
อ่า not yet เอามึงมันขายมันมันรับซื้อมึงเหรอ
แน่นอนของกูดี ร้อยสี่สิบราคา
มันรับ
สองร้อยแล้วกัน ไม่ซื้อ
<laughs>
อุ้ยตังค์เยอะจ้า หมื่นหนึ่งเลยแล้ววันที่สามเองเชี่ยเดือนเดือนละสามแสน
เนี่ยได้ชา สปีดโกมึงมึงได้เติมสปีดโกไปปะ
เออ ได้มาทำไงอะ
ไอ้เหี้ย level up เรากลายเป็นหนูถนนละหนูถนนเลเวลสี่ เย็ดเย็ด
ไหน กิ้งกิ้งกิ้ง โอ้นายก็ทำดิวได้แล้วนะ แต่ถ้าอยากหาเงินจริงอะ
อุ้ยเหี้ยกูเจอบ้องกัญชา
มึงต้องทำเป็น ทำเป็น operation ภาษาไทยคืออะไรวะ
ถ้าเป็นขบวนการ
ทำเป็นขบวนการ สินค้ามากขึ้นลูกค้ามากขึ้นอ่ะ วิธีหาลูกค้านะก็คือการให้ sample ฟรี เปิดแผนที่ดูได้ที่เขา อ้าวนี่ไงต้องไปอัปเกรดห้อง ข้างบนร้านอาหารจีน ไหนวะ นี่ไง
เนี่ยชิป อันนี้เหรอ
หญิงแย้ง
ซื้อไปเลยเพื่อน
อ้าวต้องถอนเงินย้ายเฟอร์นิเจอร์ไปบ้านใหม่
มึงซื้อ มึงไม่มีตังค์ซื้อรถมาสองพันไอ้สัตว์
เดี๋ยวก็มีแล้วเพื่อน โหแต่ต้องสองพันเลยเหรอ
นี่คือ นี่คือย้ายของเลยใช่ปะ
เออย้ายของแล้วมึงก็ช่วยหยิบมาด้วยก็ดีคลิกขวาค้างเพื่อหยิบ
ข้างบนเนี่ย อ๋อ
เออ
มึงวางของเหี้ยอะไรเนี่ย มึงวางตรงนี้ดิวางตรงนี้
แล้วทำไมวะมันต้องชีวิตมันต้องมีสีสันสตรงสไตล์วะ อย่าให้คนมากำหนดชีวิตเรา
เบี้ยวเหี้ยอะไรแก
นายฉีกถุงไม่ได้ว่ะถุงติดอยู่ในกำแพง
นายวางส้นตีนอะไรอะนาย มึงวางเหี้ยอะไรของมึงอะ วางนี่ดิวางเนี้ยวางเนี้ย
แต่เชื่อเราต้องเล่นเกมนี้อีกสี่วันถึงจะได้รถเลยนะเว้ย
ทำไมอะ
คิดถึงการแพ็กเกจของการอะไรชีวิตมันก็นี่ถูกแล้วว่ะ ลูกค้าทักมาเต็มเลยอะก่อน <laughs> โอ
เนี่ยมัน้
ย
มันเสร็จแล้วสองต้น
รู้ได้ไงวะ
คือเม็ด เอ้ามันเสร็จแล้ว มึงซื้อซื้อซื้อต้นเพิ่มดิ เดี๋ยวกูแพ็คให้เดี๋ยวกูแพ็คให้ก็ได้มึงเอาไปขายไป
ตอนนึง เดี๋ยวกูติดต่อติดต่อแรงก่อน
ไม่ไม่มึงเดี๋ยวกูคุยเองก็ได้ กูมีของอยู่ไง
ไม่กูนี่ไงเดี๋ยวคือซื้อเม็ด ลุงเนลสันเอ้กูอ่ะ อ้าวในในเมื่อนายได้ฐานทัพที่ทำขบวนการได้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่หาเงินชิวๆแต่ก็ต้องบริหารลูกค้าด้วย ต้องจ้างคน dealer ต้องจ้างคนของแต่แม่งของไม่มาส่งเล่นยากว่ะก็หงุดหงิดแล้วเกมอะไรวะ
ไม่ใช่อย่างไงก็พวกเกมมันก็ชิลอยู่นะ
เกมมันชิวแต่ไม่ซิ่งเลยวะ
มันเล่นแบบว่า
รถก็ไม่มี
แล้วมึงก็ทำงานหาตังค์ก่อนสิครับน้องเลิกบ่นครับเลิกบ่น
นั่งทำอะไรกูใช้ที่ขี้นั่งขี้ขยะอยู่เนี่ย
เอามึงไม่ปลูกกัญชาน้อง
ไม่ไม่มีเมล็ดลองมันมาส่งเนี่ย ต้องหารายได้เสริมรอวะ เหนื่อยเนาะชีวิต
คุณเป็นแค่มึงก็เป็นแค่ชีวิตจริงมึงก็เป็นมึงก็เป็นแค่เจ้า เจ้าค้ารายย่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจ เอออ้าอ้าตำรวจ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  กูโดนจับแล้วกูโดนจับแล้วของเต็มตัวเลย
น้องมีของมาเนี่ย
อยากรู้ว่าถ้าไปนอนคุกจะเป็นไงวะ ถามเหี้ยอะไรของมึง
โอ้ย
มันขายไม่ได้มันขายไม่ได้
ไม่รู้แต่มันเก็บเก็บประชาชนที่อยู่ตามทาง
กระจับกระจับ ยิงกระชาในสุหาร
แล้วหายหมดเลยวะเนี่ย
เอ้า ของกัญชาหาย
ของกลางหมดเลยได้เนี่ยมันยากไหม
โอ้โหของมึงเยอะจังวะไอ้เหี้ย กูไม่
เนี่ยตำรวจมาแล้ว
ทำไมคุณ
แม่งเกมแม่งกระตุกเลยอะก็
เราจะหลุดพ้นแล้วนายนายรอก่อน อืม อ้าวกูโดนจับใหม่เพื่อนพวกกูมอบตัวดีกว่าเพื่อน
เอ้ยเกม คือถ้าคือกูคิดสภาพเลยถ้ากูไลฟ์อยู่ตอนนี้คนดูแน่ศูนย์
กูก็ว่างั้นนะ
<laughs> เข้ามานั่งดูกูรดน้ำต้นไม้
<laughs>
<laughs> ทำอย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ
ก็เหมือนนั่งดูคนเล่นไมน์คราฟไปใช่ไหมก็มันมันแค่คุณต้องมีคอนเทนต์หน่อย เฮ้ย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 กูโดนจับอีกแล้ว
คอมกูค้างอีกแล้ว คือไปปล่อยของให้หมดมันยากเหรออากอนคือมึงมีหน้าที่ขายมึงทำได้แค่เนี้ย
ปล่อยของหมดแล้วของหมดแล้วของหมดแล้วไอ้อ้วน
ไหนวะเต็มลิ้นชักเลยเนี่ย
ก็กูเพิ่งกลับบ้านไอ้เหี้ย นอนนอนก่อนนอนก่อน
โอ้ของเต็มเลย
นอนก่อนนอนก่อน เอาพรุ่งนี้กูไปปล่อยให้เพื่อน โอ้โหเอินมาพันสองไอ้เหี้ยกูคนเดียว นายปลูกกัญชาดีมาก
แม่งปลดล็อกกล้วย
<laughs> เอ้าทำไมของมันมีน้อยจังอะ
ของน้อยอะไรอย่าบ่นเยอะอย่าบ่นเยอะ <laughs> อย่าบ่นเยอะโคตรเยอะถ้ามึงไปโดนจับนะ
เออ <laughs> เอ้ยนั่นแหละกูเล่นมายังไม่เคยโดนโดนจับแบบว่ามีของเลย ซื้อรถซื้อรถซื้อรถ
ไหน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  วะก้อนไม่แม่มีอ่ะมันมีอยู่จริงเปล่าวะ
เพิ่งหาเลยหาร้าน เราจะซื้อบ้านไหมหรือในบ้านมีเต็มไหม
ไหนซื้อยามา ไม่ซื้อรถดิ
รถอยู่ไหนอะอยู่ไหนเจอนี้เจอมิกกี้
หาอยู่หาอยู่